สวัสดีทุกคนใน map นี้มีชื่อว่า Slap 99 คืน Troll Tower จะบอกว่าใน map นี้เนี่ยก็เกี่ยวกับ 99 คืนในป่าให้ทุกคนดู map กระโดด tower นะบอกเลยว่าเป็น map กระโดด tower ที่สวยมากจะเห็นว่าตรงด้านหน้า map กระโดด tower เนี่ยก็จะมีรูปนะนี่มีรูปผีกวางมีรูปกบมีรูปเอเลี่ยนมีรูปหมีขาวอะไรอย่างนี้นะที่เกี่ยวข้องกับ map 99 คืนในป่าแต่คราวนี้ใน map นี้มันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันมีมือตบปกติเนี่ย map 99 คืนในป่าที่เป็น map กระโดดเนี่ยมันจะไม่มีมือตบแบบนี้ใช่ปะแต่ว่าใน map นี้เนี่ยมันมีมือตบผีกวางแล้วก็มีมือตบผีนกฮูกมีมือตบผีแพะโอ้โหบอกเลยว่าแจ่มมากทุกคนจะสังเกตว่ามือตบแต่ละอันเนี่ยเอฟเฟกต์สวยมากเฮ้ยใน map นี้มีกลางคืนด้วยนะก็อย่างว่าแหละมันเป็นแบบว่าเกี่ยวข้องกับ 99 คืนในป่าเลยทุกคนเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยจะมาทำการรีวิวมือตบทั้งหมดให้ทุกคนได้ดูกันนะนี่ไม่ว่าจะเป็นมือตบผีแพะมือตบผีกวางและก็มือตบผีนกฮูก บอกเลยว่าจะรีวิวให้ดูทุกอันแต่คราวนี้ถ้าเกิดเราจะมือตบนี้เราต้องใช้เพชรแลกนั่นเองซึ่งเพชรหาจากไหนเพชรเนี่ยสามารถหาได้ตาม map เลยทุกคนอย่างตอนนี้เนี่ยพี่นิวเนี่ยมี200เพชร นี่อย่างตรงด้านหน้าน่ะเหมือนกับว่าเราเนี่ยสามารถแบบว่าไปเอาเพชรได้นะทุกคนนะเหมือนกับว่าเพชรเนี่ยมันอยู่ในกล่องนะนี่ไงทุกคนนี่เดินไปเดินไปเดินตามสีเขียวนี่แหละนี่เลยปึ๊บ ได้มา200รู้สึกว่ากล่องนี้เนี่ยมีเพชร200ก่อนที่จะกระโดดขึ้นไปบน tower เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูตรงนี้กันก่อนดีกว่าทุกคนนี่คือตรงนี้เนี่ยคุ้นๆไหมเพราะว่าใน map 99 คืนในป่าเนี่ยก็มีนางฟ้าแบบนี้เหมือนกันแล้วก็เป็นบ้านเห็ดแบบนี้คือจะบอกว่าเขาจำลองมาจาก map 99 คืนในป่าเลยแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ทำการกดคุยนะหลังจากที่เรากดคุยเนี่ยนางฟ้าก็ถามว่าคุณสามารถรับไฟฉายไล่กวางได้ว้าวโอเคทำยังไงอะเราก็ถามว่าทำยังไงถึงจะได้มาคุณอยากได้ไฟฉายใช่ไหมแล้วก็ตอบไปว่าใช่แล้วนางฟ้าก็บอกว่าคุณต้องกดไลค์เกมแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มตอนนี้เราก็มาที่หน้า map นะแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ทำการกดไลค์ map แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ทำการเข้าร่วมกลุ่มนี้ซึ่งกลุ่มเนี่ยชื่อว่า Monster Are Evil เนี่ยทุกคนนะก็ทำการกดเข้าร่วมกลุ่มหลังจากที่เรากดเข้าร่วมแล้วแล้วเราเนี่ยก็ต้องกลับเข้ามาใน map อีกรอบนึงนะแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็กดไปที่กระเป๋าทุกคนนะแล้วคราวนี้เราก็จะได้ไฟฉายมาแล้วนี่ไง ได้มาแล้วทุกคนนะเป็นไฟฉายที่แบบว่าใช้งานได้จริงนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการกระโดดขึ้นไปกันบอกเลยว่าเป็น tower ที่สวยมากอุ้ยตรงนี้มีกองไฟด้วยโอ้โหสังเกตไหมว่าตรงนี้เนี่ยมันมีข้อความว่าหยิบแครอทขึ้นมาหรือว่าใน map นี้มันมีภารกิจให้เราทำงั้นเหรอโอเคกระโดดขึ้นไปกันนะนี่ไงก็อย่างที่บอกนะว่าในระหว่างทางที่เรากระโดดขึ้นไปบนหอคอยเนี่ยมันก็จะมีเพชรให้เราเก็บเรื่อยๆปึ๊บมานี่เลยถ้าเกิดเราเก็บเพชรได้เยอะเนี่ยเราก็สามารถเอามาซื้อมือตบเทพๆได้นั่นเองปึ๊บแสดงว่าถ้าเกิดเป็นกลางคืนเนี่ยกวางจะออกมาโอ้กลางคืนแล้วนี่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่กลัวนะเพราะว่าเรามีไฟฉายไล่กวางอยู่แต่ก็ยังไม่เห็นกวางนะหรือไม่มีอะไรก็ไม่รู้โอเคปึ๊บมาทุกคนกลางคืนมันก็ไม่มีผีกวางออกมานะยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นผีกวางอุ้ยมีกระตุยด้วยอะไรอะสัมภาษณ์เราสามารถแบบว่าจับกระตุยได้ด้วยเหรอพอเราจับกระต่ายใช่ปะเนี่ยมันเขียนว่าได้รับมะเขือเทศก่อนหรือว่าเราต้องเอามะเขือเทศมาป้อนกระต่ายงั้นเหรอนี่ไงทุกคนเหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องทำภารกิจจริงด้วยเราไม่สามารถเข้าไปตรงนี้ได้เนี่ยมันบอกว่าเอ้ยอะไรเนี่ยเพื่อน <laughs> เพื่อน <laughs> แล้วเราเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวใครคือใครอ๋อมันมีอวตารให้ฟรีเอาอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่นิวเนี่ยก็ได้ทำการแบบว่าซื้อเพชรมาเลยแล้วกันนะเดี๋ยวจะมาทำการรีวิวมือตบแต่ละอันกันนะทุกคนนะนี่เลยมือตบแรกคือมือตบผีกวางมาเลยจัดไปทุกคนนะใช้ประมาณ 1,400 เพชรฟึบโอเคได้มาแล้วทุกคนถ้าเกิดเราทำการซื้อมือตบมาแล้วนี่เลยก็ให้เราไปที่กระเป๋าทุกคนนะแล้วเราก็ทำการหยิบมือตบผีกวางมานี่ได้มาแล้วทุกคนนะโอ้โหแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็กระโดดขึ้นมาใหม่นะเพราะเมื่อกี้นี้เนี่ยเราเนี่ยโดนเพื่อนตบร่วงเลยอ๋อนี่ไงทุกคนเห็นแล้วเห็นแครอทแล้วนี่ไงนี่เลยแครอทอยู่ตรงนี้เราก็ทำการหยิบแครอทตรงนี้นะทุกคนนะนี่รับแครอทนี่ไงได้แครอทมาแล้วแล้วไงต่ออ่ะอย่าบอกนะเอาแครอทให้กระต่าย ใช่ทุกคนเอาแครอทให้กระต่ายเป็นการแบบว่าทำภารกิจสำเร็จแล้วเราก็จะสามารถปลดล็อกแล้วก็เข้าไปตรงนี้ได้อ๋อโอเคแต่คราวนี้เนี่ยเราถือมือตบไว้ก่อนดีกว่า <laughs> เพราะว่าเรากลัวโดนเพื่อนแกล้งไงกลัวโดนเพื่อนแกล้งปึ๊บมาตรงนี้มีการ troll ไปทุกคนเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะอุ้ยตรงนี้มีเอเลี่ยนด้วยทุกคนนะนี่มีเอเลี่ยนด้วยปึ๊บ ก็เหมือนกับว่าจะใกล้ถึงแล้วแหละเพราะว่าหอคอยคือแบบว่าไม่สูงมากนี่ตรงนี้เราก็ถึงแบบว่าชั้นเอเลี่ยนแล้วอ๋อใช่ทุกคนมันแบ่งแยกเป็นชั้นนี่ว่าถ้าเกิดเป็นชั้นสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นของเอเลี่ยนนะแต่ว่าชั้นถัดไปเนี่ยจะเป็นชั้นสีขาวซึ่งชั้นสีขาวนี้ก็จะเป็นของหมีขาวนี่ไง เป็นของหมีขาวนะก็จะเป็นสัตว์ใน map 99 คืนในป่าวิจะบอกว่าใน map นี้คือแบบว่าเจ๋งดีนะปุ๊บอ่ะนี่ไง <laughs> มันก็จะมีหมีขาวให้เรากระโดดนั่นเองต่อไปเป็นชั้นอะไรวะอ๋อชั้นผีนกฮูกตอนนี้เรามาถึงชั้นผีนกฮูกแล้วทุกคนนะไปต่อไปต่อ <laughs> อันนี้มันก็จะเหมือนกับว่ามีผีนกฮูกมาให้เรากระโดดเหยียบ โอเคไปทุกคนก็จะเป็นชั้นสีฟ้าอ่อนนะอันนี้ก็จะเป็นชั้นสีฟ้าอ่อน ปึ๊บอ่ะขึ้นมาตรงนี้แหละเป็นจุดแกล้งกันเฮ้ยจะว่าไปก็ใกล้ถึงแล้วนะนี่ไงอีกประมาณ2ชั้นไปทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บพื้นหายอันนี้ก็จะเป็นการ troll กันนะแกล้งกันแต่โชคดีหน่อยที่เหมือนกับว่าไม่ค่อยมีใครขึ้นมาตรงนี้นะเราก็แบบวืบไม่โดนแกล้งอย่าล่วงนะโอเคโอ้ ขึ้นมาได้แล้วอันนี้ไปไงเนี่ยอ๋อมันไปได้2ทางนี่ถ้าเกิดใคร wall hop เป็นเนี่ยก็แบบว่าขึ้นทางนี้ก็ได้ทุกคนนะถ้าเกิดใครแบบว่า wall hop เป็นนะปึ๊บนี่ไงพี่นิวก็ wall hop ขึ้นมาแล้วโอ้โห <laughs> ขึ้นมาตรงนี้เลยทุกคนนะนี่เลยในระหว่างทางที่จะไปถึงตรงเส้นชัยเนี่ยไม่ยากไม่ยากเฮ้ยเจอเด็กด้วยนี่ไงเจอเด็กที่แบบว่าเด็กหลงทางในป่านี่ไดโนคิดแก้ปัญหาด้านคณิตศาสตร์เพื่อรับกุญแจอ้าวแสดงว่าเราเนี่ยอ๋อตรงเส้นชัยเนี่ยเราต้องมีกุญแจไปเปิด2 บวก 2คือโอ้โถ2 บวก 2ก็ต้องเป็น3ไม่ใช่2 บวก 2ก็ต้องเป็น4หมดยัง5 คูณ 3มีหลายโจทย์ซะด้วย5 3 15อ่ะโอ้โห10 หาร 2 2 2 50อ่ะหมดยังคุณฉลาดมากนี่คือกุญแจของคุณอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดโจทย์ยากกว่านี้เนี่ยก็ไม่ฉลาดแล้วก็อาจจะโง่ได้ <laughs> นี่ไงทุกคนได้กุญแจมาแล้วเย้ ไปกันต่ออุ้ยอันนี้ก็ง่ายอยู่นะเพราะว่ามันก็ใบให้อยู่เอ้ยเดี๋ยวนะเป็นไงอะไดโนบอกหน่อยสิอันไหนไปได้อะ <laughs> อ๋อนี่ไปได้โอเคเพราะว่ามันสามารถส่องขี้โกงได้ไงอันนี้ป่ะอันนี้ป่ะโอเคด้านนี้โอเคทุกคนเฮ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอุ้ยด้านล่างอะไรอะทุกคนด้านล่างหมาป่าเต็มเลยอะอุ้ยด้านล่างคือแบบว่าน่ากลัวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าล่วงนะโอ้หมาป่าเต็มเลยด้านล่างปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคถึงแล้วทุกคนนะแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ใช้กุญแจที่เราได้มาไขเข้าไปปึ๊บเย้ วู้ฮู้เหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยเราหล่นมาอยู่ด้านล่างแล้วอ้าวแล้วมันเขียนว่าเป้าหมายบนแผนที่นี้มี3คันโยกค้นหาและเปิดใช้งานคันโยกเพื่อเปิดประตูมาเมื่อกี้ใครตบเราเราก็จำไม่ได้ตกใจหมดปึ๊บอุ้ยก็แรงอยู่นะนี่ไงต่อไปมาทำการรีวิวมือตบผีนกฮูกซึ่งมือตบผีนกฮูกเนี่ยก็ใช้เพชรประมาณ 1,400 เพชรเหมือนกันเท่าๆกับมือตบผีกวางเลยมาทุกคนจัดไป นี่เลยแล้วตอนนี้เนี่ยมือตบผีนกฮูกก็เข้าตัวแล้วมาดูกันทุกคนนะว้าวอุ้ยบอกเลยว่ามือตบผีนกฮูกนี่คือสวยมากเป็นออร่าเอฟเฟกต์สีขาวคือสวยมากทุกคนนะเดี๋ยวขอทดสอบก่อนด้วยกันคนนี้แล้วกันปึ๊บอุ้ย <laughs> อุ้ยอย่างแรงอะทุกคนนะบอกเลยว่าแรงนะแต่รู้สึกว่าความแรงเนี่ยพอๆกับมือตบผีกวางนะเหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องทำการขึ้นไปตรงเส้นชัยใหม่อีกรอบนึงนะเนี่ยแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็ขึ้นมาตรงเส้นชัยอีกรอบนึงนะเพราะว่าเมื่อกี้นี้มันอะไรก็ไม่รู้ทุกคนนะเหมือนกับว่าพอเราไขกุญแจเข้าไปใช่ป่ะแล้วเนี่ยเราก็แบบว่าถูกดีดไปอยู่ด้านล่างอ๋อนี่ไงพอเรามาตรงนี้เนี่ยเราเนี่ยจะมาเจอกับผีกวางแบบตัวใหญ่เลยและดูเหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องทำการค้นหาคันโยกอ๋อเข้าใจแล้วแสดงว่าคันโยกที่เราต้องทำการค้นหาเนี่ยมันอยู่บริเวณนี้แหละทุกคนนะอยู่ตรงเส้นชัยนี่แหละนี่ไงนี่ไงเจอแล้วคันโยกนี่คือคันโยกแรกทุกคนนะปึ๊บโอเคนี่ถ้าเกิดเปิดแล้วเนี่ยจะเป็นสีเขียวเฮ้ยตรงนี้มีเพชรด้วยโอเคเก็บเพชรไปนี่ไงอันที่สองอันที่สองอยู่นี่ปึ๊บโอเคเรียบร้อยตัวนี้เป็นคืนแล้วเปิดไฟฉายสักหน่อย ปึ๊บอันนี้เปิดยังเนี่ยโอ้โห เปิดแล้วนะอ่ะเหลืออันนึงโอ้ยผีกวางผีกวางเฮ้ยผีกวางมันกลัวไฟฉายปะเฮ้ยมันกลัวอยู่ไหนเนี่ยทุกคนมันกลัว เฮ้ยจะว่าไปมันก็ว้าว้าว้าเดี๋ยว เฮ้ยไม่น่าหาเรื่องเลยเดี๋ยวเอาไปฉายไปเอาไปฉายไปโอ้ย แต่คราวนี้เนี่ยเราต้องหาคันโยกอีกอันนึงเจอแล้วทุกคนเจอแล้วปึ๊บเรียบร้อยเราเปิดประตูได้แล้วนี่ไงประตูเปิดแล้ว ทางสะดวกปึ๊บ ฮะ อ๋อแล้วคราวนี้เนี่ย เราก็จะได้รับชัยชนะมา1ครั้งแต่จะบอกว่าถ้าเกิดเราได้ชัยชนะมาเนี่ยเราสามารถเอาชัยชนะเนี่ยมาทำการแบบว่าแลกตัวละครได้นะนี่ซึ่งตัวละครพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นตัวละครที่อยู่ใน map 99 คืนในป่านะก็จะเป็นตัวละครอาชีพซึ่งตอนนี้เราชนะ1ครั้งเราก็สามารถเป็นอันนี้ได้ปุ๊บนี่ไงอันนี้อาชีพอะไรเนี่ยอาชีพช่างตกแต่งทุกคนนี่ต่อไปเรามาทำการซื้อมือตบผีแพะกันดีกว่านี่เลยซึ่งมือตบผีแพะเนี่ยต้องใช้ 5,000 เพชรจัดไปเลยได้มาแล้วทุกคนนะโอเคนี่เลยนี่คือมือตบผีแพะโอ้โหบอกเลยว่าสวยงามมากทุกคนนะเดี๋ยวลองใช้มือตบผีแพะกันนะทุกคนนะขอโทษนะเพื่อน เอาเฮ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ยเดี๋ยวทำไมตบไม่ได้อะงงแป๊บนึงนะปึ๊บ โอเคเมื่อกี้ผิดพลาดเล็กน้อยแต่ว่าใน map นี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีการแกล้งกันเท่าไหร่ดิพอเราได้มือตบมาเนี่ยเราก็แบบว่าเอาคืนไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ทุกคนนะเพราะว่าใน map นี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีการแบบมาเหยียบปุ่มแกล้งกันเท่าไหร่นะก็หลังจากที่แบบว่าได้ลองทดสอบมือตบแล้วมือตบทั้ง3นี้มือตบที่แรงที่สุดน่าจะเป็นมือตบผีแพะนี่แหละนะถ้าเกิดเราตบถูกจังหวะเนี่ยโอ้โหเพื่อนเราแบบกระเด็นไกลเลยทุกคนจะไม่แรงที่สุดได้ไงอ่ะเพราะว่ามือตบผีแพะนี่คือราคาถึงประมาณ 5,000 เพชรเลยทุกคนนะเป็นมือตบที่แบบว่าราคาแบบ 5,000 เพชรเลยอ่ะเห็นไหมแรงไหมทุกคนนะเห็นไหมตบทีเดียวร่วงเลยแต่ว่ามือตบที่สวยที่สุดสำหรับพี่นิวนั้นน่าจะเป็นมือตบผีนกฮูกนะเพราะว่าเป็นมือตบสีขาวนะแล้วก็แบบว่าออร่าสวยมากมันไม่มีใครให้เราเอาคืนอ่ะเราก็เลยไม่รู้ว่าจะไปแบบว่าเอาคืนใครไงเราก็ต้องแบบว่าหาตบคนแถวนี้ <laughs> เพื่อว่าเป็นการทดสอบมือตบมันเองนะ ไหนๆก็มารีวิวแบบนี้แล้วบอกเลยว่าเราต้องเป็นผีกวางให้ดูซึ่งผีกวางเนี่ยต้องชนะ100ครั้งและครั้นี้พี่นิวก็ชนะ101ครั้ง อ่ะมาทุกคนปึ๊บ โอ้โหคือเหมือนกับว่าสามารถแบบ damage ใส่เพื่อนได้ปะเหมือนกับว่าก็ไม่ได้นะเป็นแค่ผีกวางเฉยๆหรอให้ผีกวางถือมือตบผีกวางดิได้ปะเฮ้ยเอ้าเดี๋ยวนะจะบอกว่าพอเรากลายเป็นผีกวางเนี่ยเราไม่สามารถถือมือตบได้นะทุกคนนะอุตส่าห์ชนะต้อง100ครั้งผีกวางคือแบบว่าทำอะไรไม่ได้เลย